น่ารักมาก แป้งอรจิราอวดภาพลูกสาวน้องเลอา เริ่มฉายแววนางแบบตัวน้อย น่ารักน่าเอ็นดู ทำเอาบรรดาแฟนคลับและคนรักเด็กตกหลุมรักกันน่าดูเลยทีเดียวสำหรับน้องเลอา ลูกสาวแก้มยุ้ยของคุณแม่ดีกรีนางเอกแป้งอรจิรา ล่าสุดคุณแม่แป้งได้โพสต์คลิปน้องเลอา สวมชุดกระโปรงพร้อมคาดผมในลุคสาวหวาน นั่งโพสท่าฉายแววนางแบบตัวน้อย น่ารักน่าเอ็นดูมาก เราตามไปชมคลิปความน่ารักกันเลยจ้า
Yes baby Yes baby โอ้ท่านั่งเป็นอย่างนี้เหรอคะ ฮะ You're a lady, you know, you're a lady. อดทน
แต่ดูเรียบร้อยกว่าแป้งนะเนี่ย ดูจากตอนนี้
เลีย เลีย ทำได้อะไรกัน
นางแบบ นางแบบ
เลียมองน้องเลยค่ะเลียมิดพรีน